ครับ สวัสดีครับ เกษตรบ้านสวนอินดี้มาแล้วครับ วันนี้พาพ่อแม่พี่น้อง มาเบิงโคกหนองนานะครับ ซึ่งเราได้ทำการเฮ็ดโคกหนองนาท่ามกลางเพิ่นเฮ็ดแต่นาอย่างเดียวนะครับพี่น้อง จากทำโคกหนองนาแล้วก็ได้มาปรับเปลี่ยนทดลองเลี้ยงปลาในนาข้าวนะครับ ซึ่งก็จะไปเลี้ยงปลาช่อนนะครับพี่น้องหรือปลาข่อบ้านเฮานี่แหละครับมีพี่น้องก็เบิ่งเอานี่ตอนนี้ก็คือทำการล้อมกระเบื้องเสร็จแล้วก็ต่อด้วยเป็นผ้าไนลอน สีน้ำเงินนะครับอ้อมเลยครับ ด้านนู้นเบิ่งเลยครับพี่น้องซึ่งเราเริ่มขุดเมื่อช่วงเดือนมกราครับ หลังจากนั้นก็มาทำเป็นนาปัง เก็บเกี่ยวนาปังแล้วทีนี้ก็มาล้อมผาล้อมกระเบื้อง เพื่อจะเลี้ยงปลาในนาข้าวนะครับพี่น้องซึ่งผลลัพธ์ของเราก็เริ่มจะเห็นออกมาแล้วนะครับ จากเราได้กักน้ำไว้ปล่อยน้ำใส่ตลอด ก็ทำให้มีปลาลูกคอกขึ้นมาแล้วครับพี่น้องก็น้ำมันขุ่นก็สิบ่ค่อยเห็นเท่าใดเนาะครับ ครับซึ่งล็อกนี้จะมีอยู่2หมู่นะครับสองหมู่แล้ว เป็นปลาลูกคอกน้ำก็จะขุ่นแหน่ก็จะมองบ่ค่อยเห็นนะครับ จากการปรับเปลี่ยนที่นามาทำโคกหนองนาว่าเฮาได้อิหยังแหน่ก็มาเบิ่งกันเลยนะครับพี่น้องนี่ครับจังด้านนี้เราก็ได้เป็นบัวบูชานะครับ ซึ่งตอนกลางวันก็ได้เก็บไปแล้ว เพราะว่าทุกวันพระก็จะเก็บเอาไปบูชานะครับ แล้วสิ่งที่ได้จากการเฮ็ดโคกหนองนาที่เราขุดไป นี่เบิ่งด้านนี้นะครับ หลังคูนี่ก็สิปลูกได้ มีปลูกพริก ผักหอม สะระแหน่ นี่ครับ เป็นพืชอายุสั้น พืชระยะสั้น จั่งสะระแหน่นี่ ถ้าเรามีปุ๋ยคอกหรือฝุ่นขี้งัวขี้ควายเรามาใส่ตลอด สะระแหน่นี่ก็สิอยู่ได้ดนนะครับ เพราะว่าของเรามันมีน้ำอยู่ใกล้ ในบนหลังคูนี้ก็สิมีข่า มีกล้วยนะครับ ผักขึ้นฉ่ายประมาณนี้ แล้วผักบุ้งนะครับ เป็นผักบุ้งแก้วนะครับพี่น้อง ผักบุ้งแก้วนี่ก็จะเก็บส่งเพิ่นตามออเดอร์นะครับ จะมีออเดอร์สั่งอยู่เรื่อย เราก็เก็บส่งนะครับ อยู่ตามหลังคูนี่ก็มีแต่ผักบุ้งครับ ทางนั้นก็แม่นต้นกล้วย นี่ ที่ผลลัพธ์ที่เราได้นะครับพี่น้อง จากการขุดโคกหนองนา เพิ่นว่าขุดแล้วมันเสียที่นา จริงอยู่ครับ เสียจริง แต่ว่าเราได้ประโยชน์อย่างอื่นเนาะพี่น้อง นี่จั่งฝั่งด้านนี้ น้ำก็สิใส ด้านนี้รู้สึกว่าจะมีปลาลูกคอกสองสามหมู่แล้วครับ งานนี้จะมีอยู่สามหมู่ด้วยกันนะครับ ซึ่งมันก็อยู่ไกล มันก็สิเหลียวบ่ค่อยเห็นเนาะครับพี่น้อง ซึ่งก็ผมได้ทำการทดลองเลี้ยงเป็นปีแรกนะครับ นั่นนะครับ เห็นบ่ ครับพี่น้อง นี่นะครับ ปลาลูกคอกนะครับพี่น้อง จะมีอยู่สามหมู่ครับ อยู่ในล็อกนี้ ซึ่งจะเพิ่งจะทดลองเลี้ยง เริ่มขุดก็จากปีใหม่มานะครับ ตอนนี้ ก็เข้ามาเดือนพฤษภา แต่การเลี้ยงปลาช่อนหรือปลาค่อนี่ มันก็สิใช้เวลานะครับ เพราะเราบ่ได้เลี้ยงด้วยอาหาร แล้วอีกอย่างเราก็บ่ต้องซื้อพันธุ์ปลา เพราะว่าการซื้อพันธุ์ปลามันก็เป็นการลงทุนอีกอย่างหนึ่ง ถ้าเลี้ยงใส่อาหาร บ่รู้ว่าเขาจะซื้อให้เราจั่งใด เพราะว่าปลาช่อนนี่ เขาจะซื้อ ถ้าบ่ได้เกรดเขา เขาก็สิบ่ได้ซื้อ เราก็สิเปลืองอาหารไป เราก็มาเลี้ยงเป็นแบบธรรมชาตินะครับ ซึ่งก็จะปล่อยควบคู่กันไปกับปลานิล ปลาทับทิมนะครับ อยู่ในนี้ก็สิมีพวกหอยเชอรี่ หอยขม ประมาณนี้นะครับ ครับ แล้วก็เอามาให้เบิ่งว่าประโยชน์มันได้จั่งใดแหน่นะครับ เดี๋ยวออกไปเบิ่งหลังคูด้านนอกนะครับ ว่ามันมีอันใดแหน่ แต่ว่าที่แน่ๆ การขุดโคกหนองนา เราต้องจัดการบริหารระบบน้ำให้ดีนะครับพี่น้อง นี่ครับ ทางด้านนี้ก็สิเป็นพริกนะครับ ครับ นี่พริกกะสุกแดงเต็มเลยนะครับ นี่เราก็ได้กินตลอด ด้านขอบด้านหนึ่งก็จะเป็นข่า ด้านหนึ่งก็เป็นตะไคร้ครับ อย่างน้อยๆก็คือว่าข่าตะไคร้เราบ่ต้องซื้อ ปูปลานาน้ำ เราก็จับกินจากโคกหนองนาเรา นี่เราต้องบริหารจัดการให้ได้ พื้นที่ตรงนอกจากโคกหนองนามานี้ ก็เป็นเนื้อที่เกือบ 2 ไร่นะครับ พี่น้อง ก็มาขุดเพิ่ม ดันเพิ่มเป็นสองล็อก จะทดลองเลี้ยงปลาค่อ ซึ่งตอนนี้สองล็อก นี่ ทั้งล็อกนี่ แล้วก็ล็อกนี่นะครับ เกิดมีปลาลูกคอกมาแล้ว สี่หมู่ ห้าหมู่แล้วนะครับ เห็นปลาลูกคอกเกิดขึ้นมาห้าหมู่แล้ว นี่แหละครับ เป็นผลพลอยได้ของเรา ก็ต้องติดตามกันไปอีก เพราะว่าการเลี้ยงปลาโดยธรรมชาติมันก็ใช้เวลาประมาณ 2 ปีถึงจะเห็นผลนะครับ กลับมาทางด้านเป็นโคกหนองนาของเฮานะพี่น้อง เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งโคกหนองนา ทางด้านโคกหนองนาของเฮาก็สิ บนหลังคูนี่ เต็มไปด้วยก็คือไม้ไผ่นะครับ มีไผ่กิมซุงไผ่เลี้ยง ไผ่บงหวานนะครับ กับแล้วก็ข่า นะครับพี่น้อง จังไผ่เลี้ยง นะครับ ก็ได้สับไปแล้ว นี่ส่ำนี้ก็ได้แกงแล้วนะพี่น้อง โดยที่เราบ่ต้องไปซื้อ ก็ไปทางด้านนี้ก็สิมี ต้นพร้าว ต้นกล้วยก็เริ่มจะวายไปแล้วนะครับ เดี๋ยวต้นกล้วยนี่ก็ จะทำการ รื้อออกปลูกใหม่แล้วนะครับพี่น้อง ซึ่งการ เฮ็ดโคกหนองนา ถ้าเราบริหารจัดการน้ำได้ เฮ็ดอิหยังมันก็ง่ายนะครับ อย่างของผมนี่ เอาไม้เบิ่ง เล็กๆน้อยๆ ก็คือนี่ครับ น้ำก็สิเต็มคลองไส้ไก่ นี่ครับ ประมาณนี้เนาะ คลองไส้ไก่นี่ความกว้างก็อยู่ประมาณ5 เมตร ลึกเมตร 50ใช้ทำนาปังได้ถึง8 ไร่นะพี่น้อง นี่คือประโยชน์ของการ เฮ็ดโคกหนองนา ถึงเราจะเสียที่นาไปของผมรวมๆแล้ว จากโคกหนองนากับขุดเพิ่ม อยู่ประมาณ4 ไร่นะครับ ที่ หายไป แต่เราก็ได้ตัว ประโยชน์ทางอื่น มาทดแทน ถึงว่าสิขายข้าว บ่ได้หลายคือบ้านเมืองเพิ่น มันก็ ยัง มีตัวอื่นมาทดแทนเรา ขายข้าว ได้น้อยแต่ ตัวขายข้าวได้เราก็ สามารถได้เก็บเพราะว่าบ่ต้องไปซื้อ พวกสิ่งเล็กๆน้อยๆคือ เป็นพวก ปลา พวก หน่อไม้พวก ข่าตะไคร้พวกนี้เราบ่ต้องไปซื้อครับ ถึงว่าเป็นของเล็กๆน้อยๆซื้อทีละ5 บาท10 บาท ถ้าปีหนึ่งครับตกเป็นเงินบ่หน่อยเด้อพี่น้อง นี่ระบบบริหารจัดการน้ำของผม ก็ใช้เป็นน้ำบาดาล แล้วก็ติดตั้งโซลาร์เซลล์ สูบขึ้นใช้ตลอด เป็นพลังงาน แสงอาทิตย์บ่ต้อง เสียค่าไฟฟ้านะครับ เพราะเดี๋ยวนี้ จากมาทางนี้ต้นไม้เขาก็เริ่ม ใหญ่เติบโตขึ้นมาแล้ว นี่ก็เป็นต้นมะนาวนะครับ ตรงแถวนี้ เมื่อก่อนก็จะเป็นปลูกแตงปลูกถั่วนะครับ บางช่วงวัง นั้นมันแล้งแห้งก็เลย บ่ทันได้ปลูกอิหยังไว้ ครับต้นพร้าวก็เริ่มใหญ่แล้วนะครับพี่น้อง ต้นพร้าว3 ปีนะครับ ถึงเดือน สิงหานี่ครบ3 ปีเต็มนะครับต้นพร้าว มาลุ้นกันว่า บางจักปี4 ปีหรือ5 ปีถึงจะ ติดลูกติดผลนะครับ กล้วยก็ หลายนะครับพี่น้อง นี่ครับ มาทางด้านนี้ก็จะเป็น นี่ละมุดนะครับ กำลังเติบโต ถัดมาก็จะเป็น ไฟนะพี่น้องนี่อันนี้ว่าไฟนี่ กำลัง ใหญ่กำลังเติบโตสมบูรณ์นะครับ บ่รู้ว่ามันจักปียังสิได้กินลูก นี่เป็นบักไฟนี่ก็ ฮอดเดือนสิงหานี่ก็ครบ3 ปีนะครับพี่น้อง นี่แหละครับ โคกหนองนา3 ปี ก็สิมี ประมาณนี้นะครับ ทางด้านนี้ก็จะเป็นกล้วยหอม ปลูกทุกอย่างนะครับพี่น้อง นะครับ กล้วยหอม เราพอได้กิน ถึงบ่ได้ขายเราก็ได้กินครับ เราก็บ่ได้ไปซื้อ นะครับ แต่ต้นเงาะก็ บ่ค่อยใหญ่บ่ค่อยโตนะครับนี่2 ปี เพิ่งจะ ได้ประมาณเมตร50นะครับ เราก็จะปลูกผสมผสานกันไปแล้วพี่น้อง ตรง ละมุดนี่เราไปปลูกไว้ สลับไว้ทุกหม่องนะครับ ทางนั้นก็เป็นต้นขามหวาน ต้นขามหวานนี่ก็ สิ3 ปีแล้วนะครับถึงเดือนสิงหานี่ก็ครบ3 ปี นะครับเฮ็ดโคกหนองนาว่า ได้หยัง ก็ได้ ของอยู่ของกินเด้อพี่น้อง จั่งกล้วยจั่ง พริก แตงถั่ว เราก็ จะมีกินอยู่ตลอด นะครับละมุดก็ กำลังเติบโต มาทางด้านนี้เป็นน้อยหนา แต่ว่าบักเขียบครับ นี่เป็นหน่วยแล้ว ซึ่ง เพิ่งจะเดือนพฤษภาเนาะพี่น้องก็ เริ่มเป็นหน่วยแล้ว เราก็ปลูกไว้ทุกอย่าง ทางด้านนู้นก็เป็นป่ากล้วย ซึ่งตอน ตั้งแต่ปีใหม่มา มันก็แล้งจัด แต่ว่า มันก็มีน้ำหด น้ำ รดอยู่ตลอด กล้วยมันก็ยังอยู่ได้ส่ำนี้นะครับ ทางด้านนู้นก็เป็น ม่วงนะครับ มองไปไกลๆครับ เป็น ม่วงน้ำดอกไม้ สลับกันไปด้วยครับต้นพร้าวนะครับ ต้นพร้าวก็ อายุ3 ปีนะครับพี่น้อง ว่าจักปีจังสิ ติดลูก ติดผลนะครับ ทางด้านนี้ก็เป็นต้น ลิ้นจี่ครับพี่น้อง ลิ้นจี่ พันธุ์นครพนม นี่ก็ได้3 ปีคือกันครับพี่น้อง ซึ่งปลูก แล้ว เติบโตช้านะครับ เพราะว่าอย่างว่าติ คือคนขุดเขาก็ ต้องการขุดให้ได้เร็วที่สุด หน้าดินเขาก็ลงไว้ใต้ เขาก็เอา ดินก้นบ่อขึ้นมาไว้ให้เรา พอเรามาปลูกของ มันก็สิ ขึ้นช้าจักหน่อยเด้อพี่น้อง เพราะว่ามันบ่แม่น ซุม พวกเซียนขุดเขา มืออาชีพขุดโคกหนองนาเขาก็จะเอาหน้าดินขึ้นไว้ให้เรานะครับ ครับจังในนี้ เป็น นาข้าว อยู่ในนี้ก็สิมี เป็นปลา นิลปลาตะเพียนนะครับ นี่พี่น้องเบิ่งดิน เวลา แห้งมา แข็งเป็นแข็งเลยครับพี่น้อง เนี่ยครับกล้วยหอม หน่อก็เต็มยังบ่ทันมีเวลามา ขยายครับ ทางด้านนี้ก็สิเป็นต้นเงาะนะครับ อายุ 3 ปีคือกันพี่น้อง ก็จะมีเกือบๆทุกอย่างนะครับ เอามักอันใดก็เอาอันนั้นมาปลูก ถั่วตรงนี้ก็ถึงได้ว่ายไปแล้วครับ นะครับ การขุดโคกหนองนาเฮาก็จะมีของอยู่ของกินทุกอย่างเลยนะครับพี่น้อง การเฮ็ดโคกหนองนาต้องขยันเพิ่มขึ้นหลายเท่านะครับ จะโลกสวยบ่ได้ ถ้าผู้เพิ่นมีเงิน เพิ่นจ้างเอาหมดทุกอย่างก็สิได้นะครับ ถ้าเราบ่มีเงินเราก็ต้องขยันเพิ่มขึ้นไปอีก 2 เท่านะครับ นี่ครับพี่น้องก็พามาเบิ่งประมาณนี้ การเฮ็ดโคกหนองนา เฮามีหยังแหน่ เฮาก็สิมีอยู่มีกิน จั่งข่านี่ขุดไปขายตลาดนัด ทุกวันอังคารและวันเสาร์ ก็ข่านี่ก็ได้อยู่ครับ เฉพาะข่านี่มื้อละ 200 ถึง 300 ครับ เฉพาะเสาร์กับอังคารนะครับ บ่แม่นทุกมื้อ เพราะมันมีตลาดนัด ก็มาขุดไปขายนะครับ ถ้าพ่อแม่พี่น้องผู้ใดอยากเฮ็ดโคกหนองนา ก็ต้องชั่งใจตัวเองให้ดี ว่าสิเฮ็ดได้บ่ ใจมักชอบบ่ มักในการเฮ็ดเกษตร